อ่ะ มาร์คเจ๊ขอรหัสหนึ่งรหัสเครื่องสำอางกล่อง รายการละหนึ่งแสนขึ้นเลย รายการละหนึ่งแสน ขอรหัสเลยจ้ะ รายการละหนึ่งแสนใส่อะไรก็ได้ไปแล้วแต่เดี๋ยวส่งให้ถึงบ้านเลยแสนหนึ่งราคาแสนหนึ่งขึ้นเลย เรื่องของกูนะ ใส่อะไรก็ได้นะ เครื่องสำอางแสนหนึ่งนะ เรื่องของกูนะ ใครจะเอาเอฟนะขอรหัสหน่อย เซ รวยหนึ่ง รวยหนึ่งแสนหนึ่งขึ้นรหัสเลย เครื่องสำอางแสนหนึ่ง แสนหนึ่ง ชำระค่าสองร้อยสิบเอ็ดบาท ค่าส่งร้อยสิบเอ็ดบาท ซี จี ขึ้นเลย ซี จี ข้างหลังอะ ยา ยา เครื่องสำอางแสนหนึ่งจ้ะ รวยหนึ่งนะ ขึ้นยัง รวยหนึ่งนะแสนหนึ่ง ฮัลโหลพ่อ รอดละ โอเค ค่อยว่าอันนั้นอ่ะ อืม รอดละ จัดค่ะ รวยหนึ่งแสนหนึ่งก็สำอางมีกี่เจ้าแล้วตอนนี้ เหี้ยจริงเหรอ ร้อยเจ้าเหรอตายห่าแล้วกู ชิบหายแล้ว เจอได้ แม่หนูชอบผู้ใหญ่สูงห้าสิบหกใช้น้ำหอมอันไหนดี จีบไก่หรืออีดอก ห้าสิบหกอ่ะ จะเย็ดไก่เหรอเหี้ย สองร้อยท่านแล้วค่ะเครื่องสำอางกล่องละหนึ่งแสนบาท ไม่รู้นะได้อะไรไม่รู้นะเดี๋ยวใส่ไปให้ เครื่องสำอางจะกินแค่น้ำหอมแล้วแต่กูนะกูใส่อะไรให้ก็แล้วแต่กู แล้วลูก สี่ร้อยกว่าสี่ร้อยเจ้า เปิดเลยเปิดเลย พร้อมเจ๊งอยู่แล้วเราไม่มีอะไรเสียอยู่แล้ว สี่ร้อยคูณแสนเจ๊พร้อมเจ๊งอยู่แล้ว สี่ร้อยคูณแสนสี่สิบล้าน พ่อห้าสิบล้าน เดี๋ยวเขาทำคอนเทนต์อายเขาพ่อ ขาดทุนเขาว่าอยู่แล้ว คนดูไม่น่ากลัวว่ะคลัสเตอร์ใหม่ช้อปปิ้งคือโอลิมปิกค่ะ อันนี้โอลิมปิกค่ะ อันนี้โอลิมปิกช้อปปิ้งค่ะนี่รายการคนสู้ชีวิตค่ะ ค้นฟ้าคว้าดาวค่ะ ไม่ปลดหนี้ค่ะ คนค้นคนค่ะ นี่คือรายการของคนจริงค่ะ บอกเลยค่ะ รวยแสนหนึ่งค่ะ เท่านั้นจบหกร้อยเหรอหกร้อยก็กี่ล้านหกสิบล้าน ก็ลงได้เลยสิก็กลับบ้านกันเลยแยกย้าย อยู่ทำที่อะไรล่ะหกสิบล้านแล้ว กี่กี่คนละลูกถึงพันยังถึงพันก็ร้อยล้านนะลูกนะ หกร้อยกว่าเหรอ ฮะ หกร้อยเหรอ หกร้อย เช็คยอดก่อนอีดอก โอเคห้าสิบล้าน อลังการกิจปะ อลังการกิจใช่ ห้าสิบล้าน ห้าสิบล้าน ต้องอะไรนะ ห้าสิบล้านเนี่ย เข้ามาแล้ว เต็มเหนียวไปเลยพี่ ห้าสิบล้านเห็นยัง ห้าสิบล้าน ของกูได้มาฟรีมั้งดอก ขาดทุนทุกกล่องแน่เลยว่ะ หืม มาอีกแล้วมาอีรวยมาอีกแล้ว ซวยได้กับห้าร้อยซวยพ่องอีสัตว์หน้าหีไกลไกลตีนไอ้เหี้ย พ่องตายสัตว์ ไม่ต้องซื้อตาม ไม่ต้องซื้อตาม สุดยอดครับท่านประธานบริษัทเรื่องจริงเลยนะเมื่อวานพ่อเข้าบริษัทเขาไม่ พ่ออ่ะ จะเข้าอ่ะจะเข้าไปที่ห้องจะเข้าไปที่โกดังอ่ะ ยามไม่ให้เข้า ตะหลวงอ่ะคุณสันนิสนองเกียรติจะเข้ายามไม่ให้เข้า ยามบอกว่า ว่าทำไมครับตรงนั้นที่ส่งของ ค่ะค่ะเข้าอยู่ทางนู้น แท้จริงแล้วเขาคือประธานบริษัทอันนี้เรียกว่าของจริงค่ะ อันนี้ไม่ได้เรียกว่ามั่นค่ะอันนี้เรียกว่าของจริงอีที่พิมพ์มานะคะมั่น อีนุ่นมึงโอนหรือยัง อีดอก หันษากูไม่ขายค่ะเท่ากับยี่สิบอะยี่สิบล้านใช่ป่ะยี่สิบล้านป่ะอ๋อเท่ากับยี่สิบก็สองสองล้านป่ะวะฮะสองล้านคนในสองล้านกูไม่ขายค่ะหันษากูไม่ขายค่ะกูไม่ขายค่ะกูขายคนละเซ็ตพอค่ะ พันหนึ่งเหรอ รวยหนึ่งพันหนึ่งปิดแล้วลูกร้อยล้านแล้วพอ พอพอ ปิดรับแล้วลูกปิดแล้วร้อยล้านแล้ว เออเออ เปิดให้แค่ร้อยล้านพอลูกพอละ อ่ะ อ่ะ ยืมตังนะ ยืมตังทวงหนี้ทวงกับอีพวกแสนหนึ่งนี่แหละอีดอกรวยนะ